อืม บักฮุ้งต้นใดนี่คือหวานเนี่ย
ต้นข้างบ้านเขานี่เด้อ
ข้างบ้านเขาเนี่ย
อืม สุกคักเอาจนเละพุ่นนะ
โอ้ยแซ่บอยู่
หวานคักเนาะ
เออ สบู่นี่ใส่ดีเด้สบู่ชิงหลิง
สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง
เออ
มีสองสูตรได้ยะอ่อน
แม่น
อันนี้เนี่ยสูตรล่างนะเนี่ย
อืม
อันนั้นน่ะสูตรถูโต
หอมบักคักนี่อาบน้ำล่ะ
กินโตก็หอมหน้าก็สะอาด อันนี้ยาสีฟันเอตาแซนเนี่ย เห็นบ่แขวคือข่อยนี่อ้อมหัวไว้หลายๆกินปากเหม็นเด้
อ่า แม่นบ่
แปรงสุดเศร้าสุดแรง
อืม
แปรงแล้วก็ปากสะอาดกินปากก็หอมดมมึงบ่
อืม ว้าย โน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  บ่ไหวดอก
หอมเด้
หอมแล้วบ่ต้องดม
มีพัสดุมาส่งครับ
ผู้ใดสั่งของวะ
กล่องผู้ใดจ้า
ของคุณอ่อนอครับ
ไอ้สม ไอ้มาส่งเองเลยบ่จ้า
ครับ
สิคิดฮอดข่อยแห้งเนาะ
ครับ
เตะเขากูเจ้าของคักใหญ่นี่
เอาเส้นรับนะครับ
ถือให้แน่ นี่จ้า
เอา ลูกหัวใจเล่นปะครับ
แม่นจ้าก็อยากให้อ้ายสมเก็บหัวใจดวงน้อยๆของออนอไว้เพียงผู้เดียวจ้า
ว้า
เอาพัสดุข่อยเดเอามาแม่
โอ้ โทษครับลืมลืมครับ
อืมห่านี่ฟ้าวกระดอกกระเดียฟ้าวคักหุ่นแล่น ล่มล่มคักคักล่มคักคัก
ยายอ่อน ว่าแม่นเราย่านเจ้าบ่
อืมผู้บ่าวผู้บ่าวก็สิเขินนั่นล่ะ
เฮ้ย
เบิ่ง
แกบังดู
กล่องมันก็บ่ซีนให้แหมบักสมมันไปแล้วบ่
เมื่อแล้ว
โอ้ย ไปไวปานหยัง บ่เป็นเสื้อกูเหี่ยแล้วบ่นี่ นี่เสื้อสวยบ่สวยบ่
โธ่
พุดะ
สีหวานแหววเถอะวะ
อืม ลูกไม้พุ่นได้นี่
ใส่มาเบิ่งดู
งามแท้
เปะ
เอาคือบ่มีส่ง
เอาเจ้าสร้างอีหยังก่อ
สร้างเสื้อกับส่งนี่แหล้ว
สร้างอยู่ไส
สร้างในเพจออนไลน์
นั่น
อืม
บ่แม่นเขาโกงเจ้าบ่ละยาย
แม่นบ่ล่ะ
การสั่งของออนไลน์น่ะเบิ่งดีๆ บางเพจก็ขี้ตั๋ว บางเพจก็โกง
โอ้ย
บ่คือสินค้าบุญมาพันดวงเดะ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด อืม
เนี่ย เห็นบ่นี่ทางหน้านี่ มีทั้งแอปในการสั่งของ แล้วก็ทีวี โทรไปสั่งก็ได้
แม่นบ่
แม่น
คือดีแท้
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ เขามาส่งฮอดบ้าน
อืม
เจ้าเห็นบ่นี่ทางหลังนี่ สินค้าบุญมาพันดวงทั้งนั้น
อา
พ่อข่อยสั่งผ่านแอปพู้นเด้
โอ
อ ทันไห้ม ทันไหม
คือดีแท้
ของเจ้านี่สั่งในเพจใด
โอ้ยก็เห็นสองสาวมันเต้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 นอยู่
เออ
มันก็บอกว่าสั่งเสื้อสองตัวร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
แม่นสองตัวร้อยห้าสิบพร้อมส่ง
เว้ย พร้อมส่ง
แม่นอยู่ไสล่ะส่งบัดนี้คือบ่มีบ่มีส่งนี่
บ่แม่นเขาพร้อมส่งบ่ยาย
แม่นอยู่บ่พร้อมส่ง
เออ
บ่แม่นพร้อมส่งนี่ล่ะส่งนี่มันต้องได้สองตัวนี่ส่งนี่มันมีเสื้อสองตัวนี่มันต้องได้ส่งสองตัว
เว้ย เอ้า
ส่งไปไสล่ะนี่
พร้อมส่งก็พร้อมส่ง
เอ้าก็ต้องมีส่งแล้วเนาะสั่งเสื้อพร้อมส่ง
อุ้ย
พร้อมส่งมันก็ต้องมีส่งสองตัวตัว
อืม
ร้อยห้าสิบ
จ้ะ
โทรไปด่าเฟซมันอยู่ศูนย์บ่มีส่งพร้อมส่งก็ต้องพร้อมส่ง
อืม